สำนักศิลปากรที่ สิบสี่ รายงานผลวิเคราะห์หลักฐานโบราณคดีพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชพบว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับซึ่งสามารถหักล้างข้อมูลทางประวัติศาสตร์เดิมครับ กรณีที่มีการขุดค้นแผ่นอิฐบริเวณใกล้ฐานพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชจำนวน หก จุดเพื่อตรวจพิสูจน์อายุการก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ก่อนนำมาเป็นหลักฐานจัดทำเอกสารเสนอวัดมหาพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลก ล่าสุดสำนักศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราชระบุว่าแผ่นอิฐที่ถูกนำมาตรวจพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์มีอายุเก่าแก่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีหรืออยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า จากเดิมที่เข้าใจว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ซึ่งก็แสดงว่าพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชก่อสร้างมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปีไม่ใช่ประมาณ แปดร้อย ปีตามชุดข้อมูลเดิม นายอานัทบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราชระบุว่าแผ่นอิฐบางก้อนมีอายุประมาณ แปดร้อย ปีและ หกร้อย ปีตามลำดับนะครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อประมาณ แปดร้อย ปีก่อนมีการบูรณะพระบรมธาตุเจดีย์ครั้งใหญ่ ซึ่งกรมศิลปากรก็จะส่งแผ่นอิฐดังกล่าวไปตรวจพิสูจน์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ